สวัสดีก็ช่องแอลบ้านชาติพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในเด้อให้กำลังใจในเด้อกดไลค์ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ แอลบ้านชาติในเด้อพี่น้องมื้อนี้มาหยอดน้ำกรดกรีดยางไว้แต่ตีห้าเนาะพี่น้องเนาะโมก็ว่าสิมาหยอดน้ำกรดตอนนี้ ว่าสิมาหยอดน้ำกรดพี่น้องผล สรุปว่า เฮาก็หยอดได้แค่สี่ข้อง มันก็มาเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง สิ่งที่เจอสิ่งที่ได้พี่น้อง เฮ็ดทุกวิธีทาง เพื่อจะให้ น้ำยางให้ยังเป็นก้อนมากที่สุดพี่น้องเอ๋ย แต่ที่ตัวนาง เบิ่ง หยอดแบบเพียวๆได้พี่น้องนี่ น้ำกรดแบบมาเป็นแพ็คเลยหยอดแล้วก็คน ทั้งฝนทั้งน้ำทั้งน้ำกรดต้องเอาให้ติดถ้วยให้มากที่สุดก็แล้วกันพี่น้องเบิ่ง นี่ถ้วยที่ได้ ก็ยังมีอยู่นี่ บัดนี้ ถ้วยที่บ่ได้พี่น้อง ไหลแบบดี แบบว่าเพิ่นกำลังแบบว่าครึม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 นะ บ่แดดเป็นครึมครึม อันนี้บ่ได้พี่น้องเบิ่งสภาพ เทใส่ถังน้ำ นี่น้องเบิ่งสภาพ มันก็แล้วเจ้าของกับเปียกเบิดแข่งฝน หยอดน้ำกรดไปน้ำ จังสีได้อยู่ว่าพี่น้องคิดว่า งาม พี่น้อง เห็นบ่ อย่าลืมกดให้กำลังใจนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เนี่ย ซ้ำเติมเฮาแล้วกระแดดออกวันนี้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เนี่ย เบิ่ง สภาพ พี่น้องเอ้ย ล้นถ้วยเลยนี่ เห็นบ่ นี่ตัวนี้ใส่น้ำกรดท่านจังหน่อยแต่ว่า เป็นยังไงล่ะ น้ำเนี่ย มีดที่สองพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้บ่ได้ เทถิ่มมึงหันนี่ น้องเอ้ยนี่ บ่เหลือหยังเลย เบิ่ง พอสิได้เนี่ยก็เป็นแนวสิละ พี่น้อง มาเพิ่นยังหยด เอ้ยเสย ใส่ น้ำกรดแบบเพียวๆพี่น้องแล้วก็ข้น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  ได้ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งก็เอาขอให้ยังติดถั่วอยู่ ตัวอยู่ทางฝุ่นพี่น้องฝุ่น แบบเต็มถ้วย นี่แต่น้ำ พี่น้อง ยังตัวนี้ เทน้ำ เทน้ำกรดใส่ กับบ่ได้คนในฝ้าวจังสิเฮ็ดจังไดดี ฝ้าวน้ำฝน นี่ได้อีกจักหน่อย พุ่นละอีกสองมือพุ่นคันแดดออกพุ่นจังสิได้กรีดใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อยใจ ราคายางตอนนี้ ไปขายเบิ่งวันอาทิตย์หันก็ยี่สิบเอ็ดบาทพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิลงอีกหรือบ่ ยางกับยางรับจ้างเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง อันนี้พี่น้อง เอ้ย เหลือยังพี่น้องแนวนี่ อ่า น้ำล้วนๆ บ่เหลือ น้องเอ๋ย แต่สนทั้งเทิงนั้นเรียบปลาทั้งเทิงนั้นมีอยู่สามคลองพี่น้อง หยอดบ่ทันเลย พี่น้องนี่ น้ำกรดแพ็คหนึ่งหกขวด นี่หกขวดเหลือขวดหนึ่ง แล่นหยอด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  หยอดข้นหยอดข้นหยอดข้นข้นไปเรื่อยๆ ขอให้ไม่มียังเหลือติดถ้วยก็ยังดี นี่ นี่ เหลืออยู่จักหน่อย นี่โอ้ย ทีนี้ยังเหลือให้หลายเติบจักหน่อยอยู่ แต่ว่ามันสีแขนหรือบอนี่พี่น้องแต่ขั้นหยอดน้ำกรดแล้วเพิ่นก็สีแขนอยู่ พี่น้องมึง หญ้าก็ยังได้ตัด ที่บ่ตัดหญ้าเพราะหยังเดี๋ยวสิเข้าสู่หน้าแล้งเนาะช่วงที่เฮาปีใหม่ปีหยังไปจังซี่ ดินมันจะได้ซุ่มเนาะ พี่น้อง ต้องเดี๋ยวแล้วอยู่ หรือว่าทำกรดบ่ถึงบ่ แต่ก็ยังไข่อยู่เพิ่นเซ็ตตัวให้อยู่ อีกสามมือขั้นแดดออกอีกสองมือพี่น้องจึงสิได้กรีดอีก ตอนรอบนี้โอ้ นี่ ขว้างนี่พี่น้อง เบิ่ง ขว้างนี่บ่ได้หยอดน้ำกรดพี่น้องมีแต่น้ำล้วนๆนี่เห็นมา <laughs> ขว้างนี่บ่ได้ขว้างนี่บ่ได้ นี่ เดี๋ยวเฮาเอาน้ำกรดมาหยอดเบิ่งว่าเพิ่นสิ เสร็จให้บ่จักเล็กจักน้อยเนาะก็ยังดี บ่อยากเสียถิ่มเบิดนะบ่อยากเท เบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกด ถูกใจเป็นกำลังใจให้แอลบันซาดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคลิป ที่เฮ็ดออกมาแต่ว่ามีรอบนี้ โอ้ เสียความรู้สึกแห้งเพิ่นเฮ็ดคักหลายมึงติ เฮ็ดคือกันก็บ่เคยตกเลยแจ้งจังปางออกแล้วพี่น้องข้าวเดียว กดเพียวๆเลยพี่น้องหยอดเบิ่ง ลองเบิ่ง มาเพิ่นสิเซ็ตให้เฮาบ่ อย่างขี้ลายเหลือติดถ้วยติดก้นเนี่ยจักหน่อยก็ยังดี สิได้เพิ่น ลองเบิ่งบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้พี่น้อง ฝนตกย่อยใส่แนวนี่แหละลองหยอดน้ำกรดลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะบ่ลองบ่ฮู้พี่น้อง บ่ลองบ่ฮู้ อย่างขี้ลายก็เหลือเป็นก้อนนี้เล็กน้อยก็เอาพอได้ตื้มกัน ตัวนี้ที่พี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มเลย อ่ะ ลองเบิ่ง สิได้เนาะเดี๋ยวควบมาสิได้ อ้าวตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ อ้าว ลงพี่น้องพุ่น ยังสองของไม่ได้หยอดเด้ เบิ่ง ตัวนี้เทถิ่มพี่น้องแบบเต็มถ้วยลองเทเบิ่ง นี่ พี่น้องนี่เป็นเทถิ่ม นางนี่ละเทถิ่มเอง เอา ที่เพิ่นยังหยดนี่ โมเมนน้ำยางนี่พี่น้องฝนน้ำฝนมึงอาบต้นลง พี่น้องเอ้ย ฝน ตัวนั้นเพิ่นกะ พอเขากรีดแล้ว เพิ่นกะบ่ลงถ้วยให้เด้ พี่น้องมึง ที่ดีตัวมึง พุ่น ไหลลงพุ่น โอ้ย คักหลาย ส่งกะขี่พ่อส่ง พี่น้องเอ้ยพุ่น มีแต่แนว ส่งกะขี่พระส่งมันมีแนวดีจักอย่าง สามสี่ได้แต่ละมีดพี่น้องเอ้ยนี่หัวก็ได้สองมีด สองมีดก็โยนใส่โหลดพี่น้องเอ้ย ว่ามืออื่นสิพักหนาว่ะ สงสัยสิได้พักยาวเลยพักหนีไป กรีดยางกับส่งที โอ้ย มีแต่แนว ปุ่น มันคักเนาะพี่น้องเอ้ย ตะลิโตนนาง นั่งก็นั่งว่าธรรมดานี่นั่งยักษ์อยู่นี่นี่ โอ้ยเมื่อย จะไปหยังเว้ย มีแต่แนว คมเฮงกันพะโลเว้ย มึงพุ่น เอา พุ่น ห้องเยาะเย้ยอีก สมน้ำหน้าหัวมึงมันว่ะ <laughs> เออ คักคักบ่ธรรมดา เออ มาสิได้จักเล็กจักน้อยเนี่ยกะบ่ มาสิหาเงินซื้อส่งพี่น้อง กรีดยางก็ส่งขี้ได้จ้ะนี่ โอ้ ส่งเบิดสามตัวแล้วน้ำกรดกัด ขาดเบิด ผู้ใดมีส่งเก่า บ่ใส่ เอลสามหกสามเจ็ดสามแปดนี่ บริจาคช่องนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ไปขายดอกก็มาใส่เฮ็ดยางนี่ล่ะ ส่งหัวหูดก็ได้ ส่งแบบใดใส่ได้เบิดพี่น้องบ่ฮิบ่ตี ขอมีใส่ก็พอ ลองเบิ่งพี่น้องว่า เพิ่นสิแขนให้บ่เนาะ จริงๆพี่น้องแต่เสียดายเด้ น้ำล้วนๆนะพี่น้องเบิ่ง นี่ ติ อ้าว โทรศัพท์กับบ่โฟกัสได้พี่น้องวันนี้ โอ้ย ห้องหึมหึมมาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ลาไปก่อนกันแล้วกัน อำลาพาจากกันไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาติในเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนและกดถูกใจให้กำลังใจ ให้ แอ้วบ้านชาติในเด้อเพราะว่า กรีดยางไว้ฝนตกห่ำหยอดน้ำกรดบ่ทัน เมื่อยส่งกะขี่พระส่ง อย่าลืมกันแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจังสิมีคลิปใหม่เอ่อถ่ายให้เบิ่งอีก แนวคนมักปลูกปลากะสิมีถ่ายตะกกใหม่นะพี่น้อง เดี๋ยวเราอัปเดตเรื่องกกไม้เฮาที่อยู่ในสวนเฮาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีพี่น้อง